สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 24 นะคะ คุณได้ Judgment เขาได้ 3 ดาบ วันนี้นะคะจะได้รับข่าวดี ได้รับความยุติธรรมนะคะ อะไรที่รอคอยเนี่ยสมหวังแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ แล้วก็มีความ balance ในความสัมพันธ์นะคะ ในมุมมองของคุณ แต่ว่าวันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าแฟนเนี่ยได้ไพ่3ดาบไม่ค่อยดีนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวหรือว่ามีความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง ถ้ามันเป็นเรื่องของความรักเนี่ยควรจะคุยกันนะคะ มีไพ่ compromise แล้วก็ stay optimistic about your love life compromise ก็หมายถึงการพูดคุยกันเคลียร์ใจ แล้วก็สามารถที่จะประนีประนอมกันได้ตกลงกันได้เนาะ stay optimistic about your love life นะคะ ก็คือการอยากให้มองคนรักในแง่บวก หรือว่ามองสถานการณ์ความรักในแง่บวกค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาอีกมากมายนะคะในอนาคต คนโสดสนิทนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะมีความสัมพันธ์แบบจริงจัง คุณมองโลกในแง่บวกด้วย แต่ว่าวันนี้คนที่จะเข้ามาเนี่ยเขามีไพ่3ดาบแปลว่าถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวเยอะก็คือเขามีตัวเลือกนะคะ หรือว่ายังตัดคนเก่าไม่ได้ค่ะ